<laughs> ไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว
ไม่มีสเปรย์อะ
สำหรับวันนี้นะคะวิวก็มาแต่งหน้าทำผมกับน้องน้องชื่อน้องอะไรคะ วันนี้เราจะแต่งชุดอะไรก็ดูแบบเนาะ
ค่ะ
ก็อันนี้วันนี้ เขาเรียกว่าอะไร before เดี๋ยวมาดู after กันว่าจะสวยเหมือนใน reference หรือเปล่า อะไรอุ้ย
ลอนลอนลอน
ตกใจ
ไม่มีนี่เนาะ
เออไม่มีหรอเราไม่มีหรอ
มีกิฟ มีแต่กิฟอะ
กิฟก็ได้กิฟก็ได้ กิฟปักเป็ดอะ
ถ้าใดก็คือใช้หวีใดกับใด
ใช่แค่นั้นจบ
ทำอะไรหรอทำอะไรหรอจะทำอะไรหรอจะทำอะไรหรอ
ไม่มันจะตรงถ้าใดอะ
อันนี้ทำอะไรหรอ
แต่งหน้าไงหน้าไงไม่จะเก็บผมเฉยๆอ๋อไม่ใช่ตายแล้ววันนี้ พิเศษมากเลยไม่เคยมีใครแบบทำอย่างนี้ให้เลยทั้งหน้าทั้งผมนะจะเต็ม
อย่าร้องไห้
จะร้องแล้ว
เออได้อยู่ผมไหม
ไม่ถ้าหวีอันเนี้ยควรจะใช้อันนู้นอันเนี้ยหวีวิกลูก
ได้มันได้มันได้
อ่ะ เริ่มได้เลยจ้าวันนี้เราแต่งหน้าโทนไหนครับที่ช่างแต่งหน้า
หาโทนหน่อยนะคะ รู้สึกว่ายังไม่ได้ใจ
อย่าเอาสีน้ำตาลเนื้อสีน้ำตาลมันไม่ได้
เออเหมือนกูจะไปแต่งกูจะไปประกวดอะไรสักอย่างดูช่างดิ
สภาพที่ปีสี่ กูใส่กูรู้ธีมทุกปี
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ แม่จัดเต็มเลยปกติจะแต่งบอยตลอดไงแล้วแนวเนี้ยเออขอแต่งหญิงบ้างอะไรอย่างงี้แล้วเพื่อนก็ request มาแล้วเพื่อนก็ไม่มีโอกาสได้ใส่ ประเด็นคือกูยังไม่ได้เก็บผ้าเลย พอมากพอมาก พอมากพอมาก พอตายละ
เต็มหน้าแจงเลย
โอ้ยร้องเพลงจีบใครเนี่ย โอ้จ้า จีบกันเองแล้ว
เนี่ยค่ะ ทำอยู่คนเดียวเลย
วันนี้นะคะเราก็มีแม่บ้าน <laughs> แม่บ้าน ตั้งแต่ฝ่ายอาคารสถานที่ใช่ไหม ใช่
เหนื่อยมากๆเลยค่ะเหนื่อยมากๆเลยค่ะ
นี่คือชุดวันนี้เหรอหมวย จริงปะ
เนี่ยก็ถือไงว่าทำให้พี่ ปีนึงครั้งหนึ่ง
เนาะเพราะปีต่อไปไม่จัดแล้วเนาะ
ใช่ ลาออก
ใครอยากได้ไอจีคนไหนก็ inbox มา
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรจ๊ะเนี่ย
น้องแอลค่ะ
น้องแอลเหรอ
โสด
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย ฮายโอ๊ยใครอ่ะ จำตัวเองไม่ได้นะคะเพราะว่าตัวเองสวยขึ้นแต่ก็ไม่ได้แปลว่าสวยแล้ว สวยขึ้นไม่ได้แปลว่าสวยใช่ไหม สวยอยู่ก็แปลว่าไม่สวย แม่บ้านเข้ากล้อง แม่บ้านไปกวาดทางโน้น
ถ่ายยังอะ
ถ่ายแล้วนี่คือ record แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พี่มิวมาทำอะไรวันนี้
วันนี้เหรอคะมาเดินแบบค่ะเชื่อไหมคะไม่เชื่อกูดูจากหน้าแล้วอะ
เลิศมากเลยค่ะแม่การะเกด
อุ้ย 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 อุ้ยอะไรร่วง กิฟร่วงอุ้ยอ๋ออุ้ยปัดกิฟร่วงเลยอะ เด็กสักครู่นะบิวจะไปเปลี่ยนชุดนะเป็น
โอเคค่ะ
ชุดแบบนี้แล้วดูบรรยากาศเพื่อนแต่งชุดมา กูโดนแกงค่ะวันนี้กูโดนแกงหม้อใหญ่เลย
ดูเพื่อนๆแต่งชุด
คืออะไรอ่ะนักศึกษาเหรอ เหมือนโดนแกงอ่ะอุ้ยเขาปิด
เพื่อนๆจัดเต็มมากเลยค่ะ
ขอมอบเพลงนี้
ดูพี่บิวจัดเต็มมากเลย
รุ่นที่คนนะครับที่กำลังจะ
เริ่มค่ะ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเห็นวิ ลืม อุ้ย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 หลุดอีกแล้วว่ะช่างผมอยู่ไหนอะ
ช่างผมไปแต่งหน้าค่ะ
โอ้ จะเป่าคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกอง ทั่วทุกมุมบ้าน อยากให้ต้อง ให้คนรักนั้น
หมดกันลูกแม่หญิงกู
ชาว
ไม่เล่นแล้ว
ทั่ว
ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า
เมืองไทยว่ากันคน ภาวนา
ไปเปลี่ยนชุดแล้วนะบ๊ายบายพีทลุกแล้วตอนนี้นะคะ เหนื่อยกับการแต่งชุด ผู้หญิงมากๆเลย ผมสบายได้เปล่า เข้าไปได้ไหมตอนนี้ โอเคจ้ะ ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินเข้าไปข้างในแล้ว ดูสิขบวนนางสนมของไปพวก ใช่บันทึกแล้ว เขาจะเปิดจริงๆเหรอ กูก็อายนะ
ใช่ค่ะพี่บิว
เดินถอยไป
แล้วทุกคนก็คือข้างหลัง
โอ๊ย มึงเข้าประตูไหนอะ กูก็ไม่กล้าเข้า อุ้ยเสียงดัง
ถ่ายรูปกันก่อนไหมถ่ายรูปกันก่อนไหม
บิวคิ้วสวาย ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องกูถ่ายเองไปนั่ง กินกันไปถึงไหนแล้ว อีผินอีแย้มไปไหน อีผินอีแย้มมางานเป็นไงบ้างคะวันนี้แต่งชุดเป็นผู้หญิง สวยไหมคะคุณออน
สวยค่ะ
นี่นะคะ คนแต่งหน้า แล้วคนนี้คนแต่งหน้าและทำผมสองอย่างเลยตอนเนี้ยคือแยกไม่ออกว่า คือกูจะให้คนไหนทำตอนเนี้ย
คนละลุคเลย
จริงเหรอ ทุกคนเห็นแล้วแบบเฮ้ยอะไร ไงก็เลยแบบ
มันต้องใส่เข็มขัด
ใช่
สำลักความสุขจะล้น นั่งผ่านทุ่งนา ข้างในใครรู้มันจม เพียงไร
ไม่เสียดายเธอไม่เคยหวงแหน ขอบคุณครับ ฉันยอม หัวใจ
ลืมเนื้อลืมเนื้อ
อยากให้เธอทิ้งไป ฉันยอมหมดแล้วที่ฉันมี ที่อยากให้เธอเห็นใจ
ร้องพอจนรุ่นพี่หายหมดเลยอะ ไม่เหลือเลย ตรงนี้จะเป็นโต๊ะรุ่นพี่นะ รุ่นพี่ไม่อยู่เลย เพราะว่ามันร้องเพลงไง ไปกลับดีๆ
ไม่เคยหวงแหน
คือคนนี้นะคะก็คือน้องเอิญที่คนที่วาดรูปให้วิวนั่นแหละ เนี่ยนี่กำลังวาดสดๆเลย น้องเอิญไม่รับวาดรูปให้ใครนะเพราะว่านางขี้เกียจ <laughs> เพราะว่านี่กว่านี้จะได้รูปนี่แบบแทบจะต้องกราบเลยนะคะคุณน้องกว่าน้องจะวาดให้
ฝากช่องหน่อยนะครับ ถ้าใครสนใจและชื่นชอบในตัวของผมนะครับ ไปติดตามกันได้นะครับ ที่ช่องทีการ์เด้นนะครับ เป็นช่องที่ไม่เกี่ยวอะไรกับอย่างนี้เลยนะ <laughs> มันคือช่องส่วนนะครับ แต่ก็มีผมอยู่ในนั้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ในช่องทีการ์เด้นนะครับวิ
ไม่ใช่ contact แบบ Facebook IG อะไรอย่างเงี้ยติดต่อแล้วกัน
อ๋อ ก็ Facebook นะครับมโนกนะฮะ add มาได้นะครับ ตอนนี้ ก็มีคนคุยอยู่หลายคนนะครับ ถ้าใครอยากจะมาเป็นมงเป็นแฟนก็ มาได้นะฮะทักผมมาได้นะครับเป็นคนใจดี friendly โอนไวนะฮะ ส่วน IG นะครับก็มโนกนะฮะ @sps นะครับ add มาได้นะฮะ ครับ
แล้วสถานะตอนนี้เป็นไงบ้าง
สถานะตอนนี้นะครับ ก็ ร้อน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 นะฮะตอนนี้ใส่เสื้อคลุมมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ความสัมพันธ์ตอนเนี้ย
อ๋อความสัมพันธ์ตอนนี้นะครับก็ยังค่อนข้างกลางๆนะครับ ยังไม่มีเมียเป็นตัวเป็นตนนะฮะก็แม่ก็ถามอยู่ว่า
มันยาวไปแล้ว
เมื่อไหร่ <laughs> แม่ก็ถาม
เมื่อไหร่จะจบแล้วดิ
อ๋อแม่ก็ถามครับว่าเมื่อไหร่จะหาลูกสะใภ้มาให้แม่นะฮะเพราะว่าตอนนี้แม่ก็เหงานะฮะช่วงนี้ช่วงโควิด
แป๊บนึงถามว่าความสถานะตอนนี้เป็นยังไงโสดหรือว่ามีแฟนแล้ว
ครับ อ๋อนั่นแหละนะตอนนี้นะฮะโสดครับโสด
โอเคจบแค่นั้นแหละ
อย่าลืมนะ
ยืด
อย่าลืมไปติดตามนะครับทีการ์เด้นฮะ
โอเค
เนี่ย
แถบแดงๆขึ้นไหม แถบแดงๆขึ้นไหม โอเค แล้วกูว่านะไอ้นินไม่โฟกัส อ๋อโอเค
ก็ ตอนนี้ก็กลับมาจากงาน Goodbye Senior ละ ก็อย่างแรกเลยนะก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ จัดงานในครั้งนี้ให้ ถึงแม้ว่า มันจะไม่ได้ตรงตามแผนที่เราวางกันเอาไว้ ก็คือไปจัดกันที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือเข้าใจแหละว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงสถานการณ์โควิด -19 เนาะ ไม่คิดว่าน้องๆจะตั้งใจ จัดงานในครั้งนี้ให้เลยเราคิดว่าคงไม่ได้จัดแล้วอะไรเงี้ยแอบนอยเพราะว่าก็อย่างที่รู้ๆกันไปว่าตั้งใจทำชุดจนถึงตี 2เลย ก็ตั้งใจงานนี้โดยเฉพาะเลยถึงแม้ว่ารุ่นเราอ่ะปีที่แล้วอ่ะ62ที่ต้องจัดงาน Goodbye Senior คือเราต้องอยู่ใน กลุ่มปี 62แต่เราไม่ได้เข้าร่วมเพราะปีที่แล้วก็เป็นสถานการณ์โควิดเหมือนกันก็เลยไม่ได้จัดปีนี้ก็ได้จัดถึงแม้ว่าจะเป็นการจัดงานไปเนี่ยที่ ไม่ได้ใหญ่โต ไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้นก็คือเราก็ตั้งใจไปอะเนาะดีใจขอบคุณมากๆที่จัดงานดีๆแบบนี้ให้รู้สึกเลยว่าเนี่ย จะรู้จักกับน้องๆปี1แล้วก็กลุ่มน้องๆเทียบโอนหรือแม้กระทั่งน้องปี2แล้วก็ปี3ไม่ได้นานมากดีใจที่น้องให้ความสำคัญกับเรา ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะว่าเด็กปี1มันก็คือเด็กปี1อะทุกๆปีอะไม่ใช่เฉพาะปี1คืออย่างว่าแหละเราอะได้เรียนกับทุกๆชั้นปีบางคนมันไม่ได้เรียนทุกชั้นปีมันก็จะไม่รู้สึกอะไรแต่อย่างเราอะเราได้เรียนกับทุกชั้นปีมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นปี1ปี2ปี3เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันคือเราย้ายคณะมาเนาะเราก็เลยจะได้แบบเรียนกับน้องๆทุกคนมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณน้องๆที่ทำของที่ระลึกให้นะครับก็เป็นของที่ระลึกที่น่ารักมากเดี๋ยวไปเอาให้ดูนะ ของที่ระลึกที่น้องๆทำให้นะครับก็เป็นรูปถ่ายนะครับตอนที่บิวไปถ่ายรูป ตอนนั้นกัน ขนาด A3 มูลค่ามันอาจจะไม่ได้มากนะครับแต่ก็ มีความรู้สึกว่าขอบคุณที่น้องๆทำให้เนาะเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ตั้งใจทำให้เราอะเราก็ยินดีแล้วก็ของขวัญอีกหนึ่งชิ้นนี่ อันนี้โอ้ยอันนี้ชอบมากถึงแม้มันจะไม่เหมือนตัวจริงก็ต้องขอบคุณน้องเอิญนะที่วาดให้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เหมือนเลยขนาดนั้นแต่ก็ชอบเพราะว่าน้องตั้งใจวาดให้นะก็ไม่ได้ไปถ่ายรูปกับน้องคงไม่เป็นไรเนาะเอิญเนาะ โอเค ก็ขอบคุณสำหรับ ของที่ระลึกเนาะ เอาเป็นว่า นี่ก็ในนามของรุ่นพี่จริงๆเขาให้เรียกปี4แต่เรามีความรู้สึกว่าเราคือปี5เพราะว่าเราแก่ที่สุดในระดับนั้นแล้วก็เลยคิดว่าเราต้องควรจะเรียกอยู่ปี5เนาะ หลังจากนี้เนาะขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนอะไรที่คิดว่ามันเป็นอุปสรรค ก็ทำไปเหอะมันไม่ตายหรอกทำให้มันผ่านไปเพราะนี่ก็เชื่อว่าตอนที่นี่ทำอ่ะนี่ก็ทำแบบไปให้มันผ่านไปบางอย่างที่เราไม่ชอบหรืออะไรแล้วก็ตั้งใจทำให้มันดีที่สุดอะทำให้มันดีที่สุดแค่นั้นจบถ้ามีโอกาสเราก็ได้เจอกันอีกเนาะ โอเค